สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอังคารที่ห้าธันวาคมเนาะจ้ะซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพ่อนะพี่น้อง แอดมินก็มีแนวทางปังๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะซึ่งปล่อยให้ก่อนนั่นก็คือตัวเด่นนะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางน้าอ้วนตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันก่อนเลยจ้ะซึ่งปล่อยให้ก่อนนะจ๊ะนั่นก็คือตัวเด่นเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิ่งตัวเด่นงวดนี้เพิ่นให้ไปที่หลักห้ากับหลักสี่เด้อพี่น้องเด้อห้ากับสี่นะจ๊ะพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากกะจัดไปเด้อพี่น้องเด้อห้ากับสี่ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของน้าอ้วนกันต่อเลยจ้ะซึ่งรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา หนึ่งธันวาคมเพิ่นก็ให้เข้า สองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าเจ็ดตรงๆพี่น้องให้เข้าสองตัวบนเก้าเจ็ดจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่ง น้าอ้วนก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง ชุดสองโตก็คือห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่ หกแปด หกเจ็ด หกหก หกสี่ ชุดสองโตเน้นให้ไปที่ห้าเจ็ดห้าหก หกแปดและหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อชุดสามโตให้ไปที่เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าหกและเก้าหกแปดจ้าเน้นชุดสองโตห้าเจ็ดห้าหกหกแปดและหกเจ็ดจ้าแนวทางชุดเต็มน้าอ้วนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดตัดเน้นนะจ๊ะแนวทางน้าอ้วนตัดเน้นให้แล้วพี่น้อง ชุดตัดน้าอ้วนสิบหกธันวาคมนะจ๊ะชุดสามโตเก้าห้าเจ็ดและเก้าห้าหกจ้ะให้เก้าห้าเจ็ดและเก้าห้าหกนะพี่น้องเด้อชุดสองโตก็คือห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าหกหกห้าเด้อพี่น้องเด้อห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าหกหกห้าชุดตัดเน้นน้าอ้วนเด้อพี่น้อง มักก็ฝากจัดหา lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ กันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางบ่ต้องคิดหยังหลายจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้แอดเอื้อยหล่าก็ให้วิ่งบนไปที่หลักศูนย์พี่น้องเด้อวิ่งบนศูนย์จุดสามโตให้มาสามหางแล้วจ้ะสองศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่และแปดศูนย์สี่จ้ะเน้นสองตัวแดงๆก็คือศูนย์สี่จ้าสำหรับแนวทางสองตัวบนเด้อพี่น้องเด้อสองตัวบนเน้นแดงๆศูนย์สี่ ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะก็ให้วิ่งล่างที่หลักแปดจ้ะวิ่งล่างแปดวิ่งบนศูนย์ จุดสองตัวล่างแดงๆให้มาสามหางเนาะจ้ะแปดสอง แปดสามและแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแปดสอง แปดสามและแปดเจ็ดวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างแปดบนศูนย์สี่ล่างแปดสอง แปดสามและแปดเจ็ดจ้าแนวทางแอดเอื้อยหล่าเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะซึ่งก็เป็น ตัวเด่นนะจ๊ะปล่อยให้มาก่อนพี่น้อง เอาใจซ้ายวิ่งซ้ายรูดนะจ๊ะเห็นแล้วก็ฝ่าวจัดเด้อพี่น้องเด้อหลักสี่กับหลักหาเนาะจ้ะ แล้วก็แนวทางน้าอ้วนแนวทางแอดเอลาแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า